สวัสดีครับ นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับช่อง ปีเตอร์ DIY นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจวันนี้ผมจะมาสอนวิธี การ ต่อรีเลย์นะครับง่ายๆนะครับรีเลย์5ขา นี่นะครับ รีเลย์5ขานะครับ12นะครับ12โวลต์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับต่อกันง่ายๆนะครับไม่ยากดูคลิปผมจบก็ต่อได้ทุกคนเลยนะครับ ใครที่ดูแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ เป็นเลยนะครับก็ดูคลิปนี้ไว้นะครับเราไปใช้กันนะครับต่อได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ เป็นรีเลย์นะครับเขาให้มาทั้งชุดอย่างนี้นะครับเป็นทั้งชุดอย่างนี้หรือรีเลย์เปล่าๆนะครับสีที่เขาให้มาไม่ต้องจำนะครับเพราะซ็อกเก็ตนี่มันบังคับเสียบอยู่แล้ว นะครับซ็อกเก็ตนี้บังคับเสียบนะครับมันเราจะไปต่อผิดขั้วก็ไม่ได้ต้องบังคับเสียบเลยนะครับ สีไม่ต้องไปดูนะครับเป็นรีเลย์5ขานะครับแต่ผมใช้จริงคือ4ขา นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดู เบอร์ก่อนนะครับเบอร์นี่สำคัญนะครับเบอร์นี่สำคัญมาก นะครับมันจะมีเบอร์30นะครับเบอร์30ด้านล่างนะครับ85ฝั่งขวา86ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็87 2ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดูวงจรกัน นะครับ อันนี้เป็นวงจร ที่ผมล่างเอาไว้นะครับเห็นไหมครับขา30นะครับ30นี่ข้างล่างสุดนะครับ30นี่ หม้อแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายสุดนะครับ86นะครับขา86นะจำแต่เบอร์อย่างเดียวนะครับขา86นี่ไปลบนะครับ แล้วก็ขา85นี่ส่งไปสวิตช์นะครับใช้สวิตช์สั่งงานแล้วก็ขา87ไปออกหลอดไฟนะครับหรือว่าจะไปออก มอเตอร์ก็ได้จะไปออกแตรลมก็ได้นะครับแตรโขหอยโข่งก็ได้นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นขาไฟออกนะครับขากลางเราไม่ได้ใช้นะครับขากลางนี้ก็ออกหลอดไฟนะครับแต่มันเป็นไฟ on ติดอยู่ตลอดนะครับเวลาเราต่อเข้าวงจรนะครับไม่ได้กดสวิตช์นะครับไม่ได้กดสวิตช์ก็ขา on อยู่ตลอดนะครับให้เราใช้ขั้วบนนะครับขั้วบนนี้พอกดแล้วมันติดนะครับ แล้วก็มาดูลายที่2กันนะครับอันนี้ผมเอาวงจรออกนะครับนี่นะครับเหลือแต่วงจรสั้นนะครับนี่นะครับ แบตเตอรี่ขา30นะครับอย่าลืมนะครับมองที่ขาอย่างเดียวนะครับหันขา30ลงล่างเลยขา30นี่12โวลต์นะครับขา9 86นะครับ ลงกาวแล้วก็สวิตช์85นะครับไฟนี่87นะครับ ไฟ87นะครับ แล้วก็มาดูของจริงกันนะครับของจริงก็เห็นไหมครับ30นะครับ30นี่ นะครับ30นะครับดู30ก่อนขาล่างสุดนะครับ30นี่ไปหม้อแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ขาสัญญาณ86นะครับฝั่งซ้ายนะครับซ้ายสุด86นะครับ86ก็ไปลงกราวหรือดินนะครับแล้วก็ดูขา85นะครับฝั่งขวานะครับขา85ในฝั่งขวาเป็นขาสวิตช์นะครับ เนี่ย85ในสวิตช์แล้วก็ข้างบนนี่87นะครับทั้ง2ตัวเลยใช้บนสุดนะครับเป็น หลอดไฟนะครับ เอาไปอุปกรณ์ไฟออกนะครับ ใช้เพื่อ save ไฟนะครับ ไม่ต้องให้มีไฟกระชากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อกันนะครับ นี่นะสายนี้ไม่ต้องไปดูนะครับ สายนี้ไม่ต้องไปดูนะครับ ต่อให้ออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครได้มาสายมันติดกัน2เส้นอะไรยังไงก็ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เว้นขากลางเอาไว้ขาเดียวนะครับ แกะแล้วเสียบใหม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะบังคับเสียบนะครับ เสียบผิดนี่มันเสียบไม่ลงนะครับ เสียบไม่ลงนะครับ ต้องเสียบถูกเท่านั้นนะครับ นี่มันบังคับไว้แล้วนะครับ ต้องเสียบลงอย่างเดียวเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแหล่งจ่ายไฟนะแหล่งจ่ายไฟนี่12 โวลต์แทนหม้อแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นสว่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเชื่อมให้ดูกันนะครับ นี่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เสียบไปที่ขั้วบวกนะครับ เห็นไหมครับขั้วบวกขั้วบวกนี้มาจากขาที่ 30 นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราแยกเลยนะครับ หม้อแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ขา 30 นะครับ ขา 85 นี่สวิตช์นะครับ แล้วก็ ขา9นะครับ ขากาวนี่เส้นฝั่งซ้ายนะครับ ขากาวนี่ขา 86 นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา 86 ไปใส่ขั้วลบกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ นี่ขั้วลบ อันนี้บวกนะครับ เส้น 30 นะครับ อันนี้ขา 86 นะครับ แล้วก็เรามาใส่สวิตช์กันนะครับ นี่สวิตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกดนะครับ นี่กดค้างนะครับ กดค้างใช้สัญญาณกดค้างนะครับ เอาไว้เพื่อเปิดไฟนะครับ นี่นะครับ กดนี่ค้างนี่ติดนะครับ ปล่อยนี่ดับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ต่อกันนะครับ นี่ครับต่อ ขาสวิตช์นะครับ เรามาต่อตัวนี้เลย ขาสวิตช์ นะครับ พอเราต่อสวิตช์ได้แล้วนะครับ เราเอาปลายสวิตช์นะครับ ที่เราต่อได้มา ลากมาจากในรถนะครับเราลากมาจากในรถยนต์นะครับ ฝั่งให้มันมาเป็นขาเป็นไฟมานะว่ามีไฟมาที่เกี่ยวกับสวิตช์นะครับ มาผ่านสวิตช์แล้วก็มาผ่านเข้ากับขั้วบวกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปในขั้วบวก นี่นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เป็นสวิตช์ผ่านเข้ามาขั้วบวกแล้วนะครับ ออกมาจากในรถยนต์แล้วนะครับ เป็นสวิตช์แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องมาต่อขาไฟออกกันก่อนนะครับ ขาไฟออกนี้เป็นขาบนนะครับ ขาบนสุดนี้เป็นขา 87 นะครับ ขา 87 บนสุดนะครับ ผมเลือกมาไว้ตัวบนสุดเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปเชื่อมเข้าหลอดไฟกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเข้ากับเส้นนี้นะครับ เป็น หลอดไฟ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟออกนะ ถ้าวัดนี่มีไฟสีแดงนะครับ วัดนี่มีไฟ 12 โวลต์ออกมา แล้วก็มามัดไว้เลยนะครับ แล้วก็จากหลอดไฟก็เราพาไปลงตัวถังรถนะครับ ตัวถังรถนี่มันก็เป็นสายกราวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาเสียบไว้ที่ขั้วลบนะครับ พอเราได้ทั้ง2ขั้วแล้วนะครับ นี่เราเสียบไปแล้วขั้วลบนะครับขั้วลบแล้วก็มาผ่าน ตัวบนสุดนะครับ ตัวบนสุดนี่คือขา 85 นะครับ ขา 85 นี่เป็นขาหลอดนะครับนี่ขาหลอดนะครับ เป็นขา 85 นี่เป็นขาหลอด นี่นะเป็นขาหลอดนะครับ ตัวกลางนี่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ตัวกลางนี่ไม่ได้ใช้นะครับพอต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับสวิตช์ก็พร้อมที่จะใช้งาน นี่นะครับสวิตช์ก็พร้อมจะใช้งานก็กดเลยนะครับกดปุ๊บ มายัง นะครับอ๋อสายตรงนี้มันหลวมอยู่นะครับนี่กดแล้วมาแล้วนะครับนี่ นะครับกดปุ๊บก็ติดนะครับนี่ปล่อยดับนะครับ กดเปิดไฟนะครับสปอตไลท์เปิดหน้ารถติดแล้วนะครับไม่อยากใช้ก็ปิดนะครับคลิกนะครับเป็นนั้นว่าจบนะครับหลักสูตรนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากรีเลย์นะครับ เราอย่าลืมนะครับขาที่30นะครับขาที่30ตัวล่างนะครับตัวล่างนี่ขา30นี่พาไปที่ขั้วบวกหม้อแบตเตอรี่เลยนะครับขา30นะครับแล้วก็ขั้วลบนี่เป็น ขั้วลบฝั่งซ้ายสุดนะครับฝั่งซ้ายสุดนี่ไปที่ขั้ว86นะครับ86นี่ลากไปที่โครงรถหรือ ขั้วหม้อแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ฝั่งสวิตช์นะครับสวิตช์นี่เป็นขา85นะครับอย่าลืมนะครับขา85นี่ไปหาสวิตช์นะครับนี่สวิตช์ที่ต่อไว้ นะครับอันนี้สายสวิตช์นะครับที่ต่อไว้ นะครับ ต่อไว้สวิตช์แล้วก็ไปหามาจากไฟในรถนะครับหามาผ่านสวิตช์ปั๊บก็ มาผ่านเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะ มาผ่านเข้ากับสายเส้นนี้ได้เลยนะครับ นี่นะตัวนี้เป็นตัวสวิตช์แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวข้างบนนี่เป็นตัวไฟออกนะครับไฟออกนี่เป็นไฟขา87นะ87นี่มีอยู่2ขามีขากลางกับขาบนนี้นะครับขากลางเราไม่ต้องไปมองนะครับไม่ต้องใช้หรอกใช้แต่ข้างบน นะครับเป็นอันว่าจบนะครับนี่คลิปสั้นๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นอันว่าจบคนที่เป็นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังต่อไม่เป็นกันทีก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับไปละนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องปีเตอร์ DIY ด้วยนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ